ครับสวัสดีครับผม วันนี้จะมาคุยกันในเรื่องของ การติดตั้งระบบ Solar cell นะครับ เพื่อใช้งานเองนะครับ หลังจากที่ผมศึกษานะครับ แล้วก็ ติดตามดูในส่วนของ พี่ๆใน ใน YouTube นะครับ เรื่องของการติดตั้งและก็การใช้งาน Solar cell นะครับ ผมก็เลย ลองมาทดลองทำดูนะครับ แล้วก็มาติดตั้งใช้เองที่บ้าน นะ เหตุผลที่ ติดตั้งตัวนี้นะเพราะว่าของผมเนี่ยเป็นบ้านสองชั้นนะครับ สองชั้นยกสูงนะครับ แล้วก็มีปัญหาในเรื่องของ ไฟฟ้าดับนะครับ พอไฟฟ้าดับปุ๊บนะครับ น้ำ ก็ใช้ไม่ได้นะครับ ปั๊มน้ำก็ไม่มี ปั๊มน้ำก็ทำไม่ทำงานก็น้ำก็ไหลไม่ไหลนะครับ ด้านบนอาบน้ำลำบากนะครับ ผมเลยคิด ที่จะเอาในส่วนของ Solar cell มาใช้กรณีที่ไฟฟ้าดับนะครับ แล้วก็เป็นการช่วยในส่วนของการ ลดค่าไฟด้วยนะครับ อันนี้ก็ ทำเองทั้งหมดนะครับ ทำเองนะครับ ศึกษาดูใน YouTube นะครับ การต่อระบบต่อแบบไหนนะครับ แล้วก็มาลองทำดู ไปซื้ออุปกรณ์มาทำดูนะครับ ของผมเนี่ยจะเป็นในส่วนของ ระบบ ไฮบริด ออฟกริด นะครับ ก็ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับการไฟฟ้านะครับ ใช้แบตเตอรี่ นะครับ แล้วก็ เป็นระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ใช้อินเวอร์เตอร์ ขนาด 3KVA นะครับ สองพันสี่ร้อย วัตต์นะครับ นี่ก็ติดตั้งเอง นะครับ มาดูในส่วนของ ตัวอุปกรณ์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ ผมติดตั้งตั้งแต่วันที่สองเดือนเจ็ดนะครับ เริ่มติดตั้งมานะครับ แล้วก็ทดลองใช้งานมาเรื่อยๆนะครับ ทำช่วงวันหยุดนะครับ ผมทำงานโรงงานนะครับ ก็ทำช่วงวันหยุดนะครับ วันหยุดก็มาทำ ปรับ ปรับปรุงไปเรื่อยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตู้ combiner นะครับ ฝั่ง โซล่านะครับ ฝั่ง ดี ซี นะครับ ก็ <coughs> แผง Solar cell เนี่ยผมวางไว้บนหลังคานะครับ ฝั่งหลังคาด้านบนนะครับ ใช้แผงขนาด เป็น mono half cell ขนาด สามร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ของซันฟรีนะครับ ก็แผงเนี่ยต่อ อนุกรมกันสองแผงนะครับ แล้วก็ขนานกันลงมานะครับ ขนานก็ลงมานะครับ ผ่านฟิวส์นะครับ ฟิวส์เนี่ยผมใช้ขนาด สามสิบสอง แอมป์นะครับ ผ่านฟิวส์บวกลบนะครับ แล้วก็มาเข้าในส่วนของ เบรกเกอร์ ดี ซี นะครับ หกสิบสาม แอมป์ นะครับ เข้ามาในส่วนของ surge ดี ซี นะครับ surge กันฟ้านะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟของการไฟฟ้านะครับ ที่จะมาเข้าร่วมด้วยกรณีที่ ไฟไม่พอนะครับจะให้ในส่วนของการไฟฟ้าเข้าด้วย อันนี้ก็เป็นฝั่ง ดี ซี แล้วก็จะมี ฝั่ง เอ ซี แล้วก็จะมี surge เอ ซี นะครับ แล้วก็ต่อลงดิน นะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของฝั่ง ดี ซี นะครับ ตู้ combiner ฝั่ง ดี ซี จากนั้นก็วิ่งเข้าไปในส่วนของ ตู้ ตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ เดี๋ยวเรามาอธิบายคร่าวๆจริงๆก็หลายๆท่านก็เข้าใจอยู่แล้วล่ะนะครับ แต่อธิบายเพิ่มเติม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสาย พี วี นะครับที่มานะครับ บวกลบนะครับ ข้างหลังก็จะเป็น สายสีสีผมใช้สีน้ำเงินนะครับ ก็จะเป็นสายบวกของ แบตเตอรี่นะครับ สายดำก็จะเป็นสายลบของแบตเตอรี่นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ สายสีขาวนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของสายของการไฟฟ้าที่จะมาเข้า เป็นสายไฟเลี้ยงกรณีที่ จะต้องใช้ ไฟฟ้าเข้าร่วมในกรณีแบตอ่อนนะครับ ส่วนด้านหลัง สายสีฟ้า แล้วก็สี น้ำตาลนะครับ จะเป็นในส่วนของสายไฟที่ผลิตออกมาจากอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ อันนี้จะเห็นได้ว่า ผมก็ ใช้ อันนี้ก็เปิด ในส่วนของไฟฟ้าของการไฟฟ้าเข้ามาเลี้ยงไว้อยู่นะครับ แต่ว่าไม่ได้ใช้งานนะครับ หลักๆแล้วก็จะใช้ในส่วนของแผง Solar cell นะเป็นหลัก ตอนนี้ก็ชาร์จลงแบตอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าชาร์จอยู่ที่ ชาร์จอยู่ที่กี่กี่แอมป์นะครับ ตอนนี้ชาร์จอยู่ที่ประมาณห้าแอมป์นะครับ เวลาตอนนี้ก็แปดโมงครึ่งนะครับ แดดก็น้อยนะครับ แดดไม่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 เยอะเท่าไหร่นะครับ แดดยังยังไม่ไม่แรงเท่าไหร่นะครับ หลังจากตัวนี้ก็ลงมานะครับ สายก็ลงมาเส้นนี้นะครับ ลงมาเส้นนี้ปุ๊บก็วิ่งไปเข้าตู้ ในส่วนของตู้ เป็นตู้ เอ ซี แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นฝั่ง เอ ซี นะครับ ก็ใช้ เบรกเกอร์ขนาด หกสิบสาม แอมป์เหมือนกันนะครับ ผ่าน Sino timer นะครับ ก็พี่ๆก็บอกว่าต้องใช้ Sino timer นะ ป้องกันอินเวอร์เตอร์เราพัง นะครับ แล้วก็ ใช้ไป ผ่านเบรกเกอร์สองตัวนะครับเบรกเกอร์นี่ผมก็เขียนไว้แอร์เนี่ยผมว่าอนาคตผมจะใช้กับแอร์นะครับตอนนี้ไม่ได้ใช้หรอกนะครับตอนนี้ผมไปใช้กับ กับเครื่องซักผ้าไว้ก่อนนะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของ อ่า ใช้กับปั๊มน้ำเลยนะครับปั๊มน้ำผมต่อเบรกเกอร์ตัวนี้ปุ๊บผมก็ต่อปลั๊กลงมาเลย อันนี้เป็นปลั๊กปั๊มน้ำนะครับ ปลั๊กปั๊มน้ำนี่เป็นสายปั๊มน้ำนะครับปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำไปเลยนะครับ นี่มาดูแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่เรานะครับยี่สิบสี่โวลต์ นะครับร้อยแอมป์ นะครับบวมหน่อยๆแล้วนะครับแต่ก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ มี บี เอ็ม เอส นะครับ ขนาดร้อยแอมป์นะครับ ผ่านในส่วนของ มาผ่านในส่วนของเบรกเกอร์นะครับ เอ็ม ซี ซี บี นะครับตัวนี้ใส่ไว้ร้อยแอมป์เลยนะครับอนาคตผมว่าจะเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ เพื่อที่จะให้มันใช้งานได้นานขึ้นนะครับ แบตเตอรี่เข้ามานี่นะครับย้อนขึ้นไปนะครับ ตัวนี้รางตัวนี้ก็ต้องปิดให้ดีนะครับปกติมันจะตัดออกมันจะมันมันจะมันจะเป็นช่องนะครับไม่ได้นะครับตัวนี้จิ้งจกเข้าทางนี้ได้นะครับเข้าทางนี้ก็จะไหลขึ้นไปตามตัวนี้นะครับไปเข้าตู้เรานะครับ ไอ้เข้าตู้นั้นไม่เท่าไหร่นะครับถ้ามาเข้าตู้นี้นะครับเข้าตู้นี้ขึ้นมานี่ได้นะครับเข้าอินเวอร์เตอร์นะครับ พังแน่ๆนะครับ เห็นพี่ๆหลายคนก็บอกว่า จิ้งจกตัวดีเลยนะครับ อ่ะมันชอบมันชอบ ชอบอินเวอร์เตอร์นะครับมันอุ่นนะครับ อันนี้ก็อุ่นๆหน่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นระบบที่ผม ทำเอง ศึกษาทำเอง ตอนนี้ไฟอยู่ที่ แปดสิบเก้า แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว อืมตัวนี้นะครับ หลังจากที่มันออกจากตู้นี้นะครับ ก็ขึ้นไปนะครับขึ้นไปทางโน้นนะครับไหลไปเรื่อยๆนะครับออกมานี่ นะครับอันนี้ ย้อนกลับลงมานี้นะครับ มาเข้าที่ปลั๊กนะครับ เข้าที่ปลั๊ก ปลั๊กตัวนี้เป็นปลั๊ก ของ Solar cell อันนี้เป็นปลั๊กของการไฟฟ้านะครับ พัดลม พัดลมผมพัดลมเพดานผมก็ใช้ Solar cell เลยนะครับต่อจากปลั๊กตัวนี้เข้าโดยตรงเลยนะครับ แล้วก็เดินสายขึ้นไปนะครับไหลขึ้นไปนะครับ สายสองเส้นไหลขึ้นไปนะครับตอนนี้แปดโมงกว่าแล้วนะครับแปดโมงครึ่งแล้วนะครับ อันนี้แผงของผมอยู่ข้างบนนะครับแผงอยู่บนหลังคานะครับ เดี๋ยวแผงเนี่ยผมจะ ไปแปะรูปไปให้ดูนะครับ เอาขึ้นเองนะครับ พัดลมตัวนี้นะครับพัดลมบนหลังคาผมนะครับ แผงก็อยู่บนหลังคานี่แหละนะครับผมขึ้นทางนี้นะครับใช้บันไดพาดขึ้นไปนะครับ อยู่บนหลังคานะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศที่บ้านนะครับ ด้านหลังก็เป็นเป็นห้องน้ำนะครับ แผงผมอยู่ด้านโน้นด้านบนนะครับแผงอยู่ด้านบนหลังคานะครับ ซึ่งบ้านผมเป็น เป็นบ้าน สองชั้นนะครับ นะครับตัวนี้นะอันนี้เป็นระบบที่ทำทำขึ้นมาเองนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูว่ามันมันใช้งานได้จริงไหมนะครับอย่างพัดลมเนี่ยผมเปิดเลยนะครับ เปิดเลยพัดลมเปิดเลยปั๊บ หมุนแล้วนะครับพัดลมหมุนแล้วพัดลมตัวนี้ก็เปิดได้ทั้งวันนะครับ ไม่เปลืองไม่ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าเลยนะครับ ไม่กินไฟเท่าไหร่พัดลมตัวนี้นะครับ ส่วนเครื่องซักผ้าตัวนี้นะครับ ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย วัตต์นะครับ ทั้งซักทั้งปั่น ไม่กินไฟเยอะนะครับ แต่เขาใช้งานได้ อันนี้ก็ซักอยู่ทุกทุกวันนะครับ แล้วก็ เดี๋ยววันนี้ผมจะลองนี่นะครับ กาต้มน้ำนะครับตัวนี้กินไฟอยู่ประมาณหกร้อยวัตต์หกร้อยกว่าวัตต์นะครับ พวกพวกนี้จะกินไฟค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองเสียบให้ดูนะครับว่ามันทำงานได้ไหมนะครับ อันนี้เป็นปั๊มน้ำก็คือ ต่อตรงเลยนะครับใช้ตลอดนะครับ ปั๊มน้ำ เดิม นะครับมันต้องแยกโหลดนะครับเดิมปลั๊กปั๊มน้ำอยู่ฝั่งนี้นะครับเป็นปลั๊กของการไฟฟ้าฝั่งนี้นะครับผมเลื่อนร้อยไปฝั่งนี้นะครับตอนนี้แยกนะครับอันนี้ก็เป็นพัดลมอันนี้เป็นพัดลมระบายอากาศนะครับอันนี้ก็ Solar cell เหมือนกันสิบสองโวลต์นะครับระบบเล็กชุดเล็กของผมที่มีอยู่บนบ้านนะครับ นะใช้แบตเตอรี่ ตะกั่วกด นะครับอันนี้ปั๊มน้ำปั๊มน้ำ นี่มาถ่ายให้ดู เผื่อ ท่านใดสนใจเอาไปทำทดลองทำดู ทำได้เองทำได้จริงๆแล้วก็ ประหยัด เป็นงานอดิเรก นะครับเป็นงานอดิเรก เดี๋ยวลองลองดูซิว่ามัน ใช้ได้จริงไหม ตอนนี้ลงมาห้าแอมป์ ดูตอนนี้ผมติดตั้งไว้ก็คือให้ดึง ไฟจากโซล่าก่อนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ดึงในส่วนของแบตเตอรี่ต่อ ถ้าไม่พอก็จะเอาไฟฟ้าเข้านะครับตั้งไว้ระบบนี้นะครับ ถามดูจากพี่ๆพี่ๆบอกว่าให้ตั้งระบบนี้ก็ตั้งตามเลยนะครับ เดี๋ยวดูว่ามันดึงกระแสแบบไหน อันนี้อันนี้เป็นวัตต์นะครับตอนนี้ไม่ได้ใช้โหลดเลย เดี๋ยวผมจะเปิดปั๊มน้ำให้ดูนะครับปั๊มน้ำว่ากินกี่วัตต์ปั๊มน้ำกินอยู่ประมาณสามร้อยวัตต์นี่แหละครับ ผมเปิดปั๊มน้ำแล้วนะครับ สี่ร้อยยี่สิบสี่ วัตต์นะครับปั๊มน้ำปิดก่อนนะครับ เนี่ยปั๊มน้ำที่กินอยู่นะครับ เดี๋ยว จะลองเปิดทั้งเครื่องซักผ้าแล้วก็ เสียบในส่วนของ กาน้ำร้อนนะครับอันนี้เครื่องซักผ้าผมก็เสียบไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเปิดเครื่องซักผ้าดูเลย เปิดเลย หมุนแล้วนะครับ ซักได้ปกตินะครับถึงผ้าเยอะก็ซักได้นะครับ เครื่องซักผ้านี้กินอยู่ที่ ประมาณสองร้อยกว่าวัตต์ สองร้อยยี่สิบวัตต์ นะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะทั้งซักผ้า แล้วก็เสียบเครื่องเสียบกาน้ำร้อนด้วยนะครับ เสียบไปเลย เสียบไปแล้วนะครับ ขึ้นว่าต้มแล้วนะครับ ไปดูซิมันกินเท่าไหร่ นะครับ แปดร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อยวัตต์ นะครับอยู่ประมาณนี้นะครับ สบายสบายนะครับ อินเวอร์เตอร์จะดังหน่อยนะครับ นี่แหละนะครับ เดี๋ยวผมเปิดปั๊มน้ำให้ดูอีกนะครับ เปิดปั๊มน้ำร่วมด้วยนะครับ ดูที่ว่ามันจะกินกี่วัตต์ ปั๊มน้ำร่วมด้วยกินที่ หนึ่งจุดสาม นะครับ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม นะครับ สบายสบายนะครับทำได้นะครับ ดูที่มันดึงแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่เหลือเจ็ดสิบสองนะครับจากแปดสิบกว่าเมื่อกี้นะครับ นะ ก็สามารถที่จะ เดี๋ยวผมจะติดมิเตอร์อีกนะครับเดี๋ยวถ้าติดมิเตอร์แล้วเดี๋ยวผมจะมา มาถ่ายให้ดูนะครับ ติดมิเตอร์นะครับติดพัดลมนะครับ แล้วก็มันมี ชุด โซล่าชุดเล็กพวกสิบสองโวลต์ที่ผมใช้อยู่หน้าบ้านก็มีนะครับใช้เป็นกังหันก็มี นะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับตรงนี้นะครับ ก็ คลิปนี้ก็เอาประมาณนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ